5 อันดับหนังทำเงินเปิดตัววันแรกที่สูงที่สุดในไทยตลอดกาลในเวลานี้ จะมีเรื่องอะไรติดอยู่ในอันดับบ้าง เราไปชมกันครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 5 ครับ กับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness หนังเพิ่งเข้าฉายเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองครับ โดยทำเงินเปิดตัววันแรกไปที่ 41.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงมากๆ เมื่อเทียบกับภาคแรกที่เคยทำเงินวันแรกไปที่ 12 ล้านบาทเมื่อปี 2016 และนอกจากนี้ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ยังเป็นหนังที่ทำเงินเปิดตัววันแรกที่สูงที่สุดของปีนี้ในเวลานี้อีกด้วย โดยแซงหน้า Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore ไปพอสมควร ที่ทำเงินเปิดตัววันแรกไปที่ 14.4 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 4 ครับ กับ Fast and Furious 7 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2015 ครับ โดยทำเงินเปิดตัววันแรกไปที่ 41.6 ล้านบาท ซึ่งเป็นรายได้เปิดตัวที่สูงที่สุดของหนังตระกูล Fast and Furious โดยทิ้งห่างภาคล่าสุดอย่าง Fast 9 ไปประมาณ 10 เท่าเลยทีเดียว ที่ทำเงินวันแรกไปที่ 4.7 ล้านบาทเมื่อปีที่แล้วครับ และแม้แต่หนังภาคแยกอย่าง Hobbs and Shaw ก็ยังทำเงินวันแรกค่อนข้างห่างจาก Fast 7 ไปเยอะเหมือนกัน เห็นทีมีเพียงภาค 8 เท่านั้นที่พอจะทำเงินได้ใกล้เคียงขึ้นมาหน่อย โดยทำเงินวันแรกไปที่ 39 ล้านบาทครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 3 ครับ กับ Iron Man ภาค 3 หนังเข้าฉายเมื่อปี 2013 ครับ โดยทำเงินเปิดตัววันแรกไปที่ 45.5 ล้านบาท ซึ่งเป็นรายได้เปิดตัวที่สูงที่สุดณขณะนั้น และยังครองตำแหน่งหนังซูเปอร์ฮีโร่เดียวทำเงินเปิดตัววันแรกที่สูงที่สุดมาจนถึงทุกวันนี้ และหากเปรียบเทียบรายได้กับหนังรวมค่ายที่มีภาค 3 ออกมาเหมือนกัน Iron Man 3 เป็นรองเพียง Avengers Infinity War เรื่องเดียวเท่านั้น โดยทิ้งห่าง Thor Ragnarok ไปมากกว่าเท่าตัวเลยทีเดียว ที่ทำเงินวันแรกไปที่ 21.9 ล้านบาทเมื่อปี 2017 ครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 2 ครับ กับ Avengers Infinity War หนังเข้าฉายเมื่อปี 2018 ครับ โดยทำเงินเปิดตัววันแรกไปที่ 54.8 ล้านบาท ซึ่งครองตำแหน่งหนังมาเวลที่เป็นภาค 3 ทำเงินวันแรกสูงที่สุดมาจนถึงปัจจุบัน และยังขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินเปิดตัววันแรกที่สูงที่สุดในปีนั้นอีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ที่จะติด1ใน 5 ในปีนั้นได้ เพราะมีการแข่งขันที่สูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Jurassic World Fallen Kingdom Aquaman Black Panther และ Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald เป็นต้นครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วครับ กับ Avengers Endgame หนังเข้าฉายเมื่อปี 2019 ครับ โดยทำเงินเปิดตัววันแรกไปที่ 75.3 ล้านบาท ซึ่งเป็นรายได้ที่สูงที่สุดของปี 2019 โดยแซงหน้าเจ้าของสถิติเดิม อย่างกัปตันมาเวลไปแบบไม่เห็นฝุ่น ที่ทำเงินวันแรกไปที่ 17.1 ล้านบาททำให้ Avengers Endgame ขึ้นแท่นเป็นหนังทำเงินเปิดตัววันแรกที่สูงที่สุดตลอดกาลในประเทศไทยได้สำเร็จในปีนั้น และครองตำแหน่งนี้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ โดยยังไม่มีหนังเรื่องไหนที่สามารถแซงเรื่องนี้ไปได้ อย่างไรก็ตาม 5 อันดับที่ว่ามานี้จะต้องเกิดการสั่นคลอนอย่างแน่นอน เมื่อมีหนังฟอร์มยักษ์อีกหลายเรื่องที่เจาะคิวเข้าฉายภายในปีนี้ อาทิเช่น Jurassic World Dominion ในวันที่ 8 มิถุนายน Thor Love and Thunder ในวันที่ 7 กรกฎาคม Black Adam ในวันที่ 20 ตุลาคม Black Panther 2 ในวันที่ 10 พฤศจิกายน และอวตาร 2 ในวันที่ 15 ธันวาคมครับ และถ้าถามผมว่าใน 5 หนังที่ว่ามานี้ เรื่องไหนจะทำเงินมากที่สุด ผมคิดว่าน่าจะเป็นอวตาร 2 นะครับ เพราะแฟนๆน่าจะรอคอยมานานหลายปีแล้ว แต่จะแซง Avengers Endgame ได้หรือไม่ อันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ และสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมพี่มากพระโขนงไม่ได้ติด1ใน 5 อันดับนี้ ผมต้องอธิบายแบบนี้ครับ คือพี่มากเนี่ยทำเงินวันแรกไม่ได้เยอะมาก โดยทำไว้ที่ 21.2 ล้านบาท ยอดรวม 4 วันแรกอยู่ที่ 106.3 ล้านบาท คือหนังค่อยๆ สร้างกระแสแบบปากต่อปาก จนทำเงินทะลุ 1,000 ล้านทั่วประเทศได้สำเร็จนั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามอยากจะถามทุกคนว่า คุณคิดว่าในปีนี้ หนังเรื่องไหนจะทำเงินวันแรกมากที่สุด และอวตาร 2 จะทำเงินวันแรกแซง Endgame ได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หากดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง และหากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ